เข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ วันนี้จะมาดูเห็ดก่อเนาะ เห็ดก่อแดงนะคะ นี่ค่ะ เห็ดก่อแดง จะเอาไปขายค่ะ นี่ลูกชายหามานะ เห็ดก่อแดงจะเอาไปขายนะคะ นี่ค่ะ จะเอาไปขายให้ เพราะว่าลูกชายหามา ลูกชายให้เอาไปค่ะ ให้เอาไปขายเนาะ เขาไม่มีเงิน ยายก็ไม่เอาเงินให้ ให้เขาไปหาทำงานเอาแน่ ยายว่าเนาะ ช่วยกันน่ะ ขอแต่ยายหลาย ยายก็ไม่มีเงินก็ได้ นี่วันนี้ยายก็จะเก็บออกมา จะเอาไปขายให้เขา นี่ เห็ดก่อแดงค่ะ มันกำลังจะออกค่ะ อันนี้เห็ดระโงก เห็ดระโงกต้องแยกค่ะ แต่เห็ดแดงอยากให้เอฟซีเบิ่ง ให้เอฟซี กินอร่อยได้รสชาติหวานเห็ด
มันก็แล้วแต่คนจะชอบ มันมีรสหวานนำ
นี่อยู่กับอย่าง นี่อยู่กับอย่างนะคะ ดอกจุ่มๆ มันทั้งเบิด นี่ค่ะ ถึงโลหรือเปล่า บ่ฮู้เนาะ จะเอาไปขายให้เพิ่นนะ ลูกชายข้อยนี่ล่ะ หามาก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย ยายก็เลยบอกว่าอยู่บ้านเฉยๆ ทำไม ไปหาเห็ดมาขาย ถ้าอยากได้เงิน มาขอแต่ยายหลาย ยายก็บ่มีเงิน ยายก็พูดอย่างนี้เนาะ เขาก็เลยไปค่ะ เขาก็เลยไปหานะคะ หามาก็ได้นี่แหละค่ะ ค่ะ ตอนสมัยนั้นน่ะยาย ตอนที่น้องเขายังไม่เสียชีวิตนะ ยายก็ขึ้นไปหาทุกวันได้ภูอันนี้ แต่ตอนนี้ โอ้ ยายไม่ขึ้นไป ยายย้าน กลัวด้วย หญ้าคอมมิวนิสต์ก็หก จักหน่อยละ มอมาแต่หาเห็ดไปแล้วบุมาแบบ จ๊ะเอ๋ เขาว่า คางฮือใส่ยาย โอ้ย ยายก็เยี่ยวแตกเยี่ยวแตนเนี่ย จะให้ทำยังไง ยายย้านได้เดี๋ยวนี้ บ่คือแต่เก่าเด้อ แต่เก่านี่โธ่ ผีหลอกนี่หลอกฮอดผี อย่ามาหลอกเลย ทางใครทางเผือก ยายว่า ค่ะ เดี๋ยวจะใส่ถุงแล้วก็จะให้พ่อถาไปขายด้วย ยายก็จะไปนำ เห็ดละโงกนี่จะแกงกินมื้อแลง เห็ดเผิ้ง โอ้ ฮ้อนแท้เนาะ เห็ดเผิ้งตับควายก็มีเนาะ รับโทรศัพท์ให้นะคะคุณพี่ ใครโทรมาคะ
อ๋อ เครื่องเนาะ
โอ้ย
เครื่องนั้น
โทรกลับเลย เอา ฮัลโหล โอ้ย เลือกเห็ดยังว่าโทรบอกอันต้าแล้วเด้ เลือกเห็ดก่อ เจ้าสิเอาอยู่บ่เห็ดก่อ
ไม่ได้เอา เขาพักสะก้อนขโมย
เห็ดก่อแดงเด้อ
เห็ดก่อแดงงามจนบ่
ว้าย ดอกกระตุ้มมัน
กระจุ่มกระจุ่มมันสิ
บักหามขายโลละ 200 แต่หากอัน มันฮอดอยู่บ่โล
เดี๋ยวได้ถามแม่อาชีให้
คันแม่นบ่เอา ข้อยสิไปขายหน้าบ้านลุงพล
จ้า
ขาย เด้อ เออ
โทรถามแม่ค้าก่อนเด้อ จ้า จ้า
งามแท้นะ
โลเท่าไหร่วะ
200 มันว่าค่าของมัน
อันนี้เห็ด เดี๋ยวเด้อ เห็ดก่อ
นี่เด้ ข้อยทำคลิปอยู่นี่
บ่ บ่
เดี๋ยวจะโทรหาหนูนาก็ได้วะ หนูนามันเอาเด้อ อย่าว่ามันบ่เอานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เห็ดละโงกค่ะ เห็ดละโงกค่ะ อันนี้ก็เห็ดก่อนะคะเนี่ย เห็ดก่อค่ะ เต็มถาดนะคะ เห็ดก่อ เขาขึ้นไปหาอยู่อันภูเหล็กไฟนะคะ นี่ ยายก็จะเอาไปขายให้ลูกชายเนาะ ท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดดูเห็ดให้ยายหน่อยนะคะ ดูย้อนสอนค่ะ ย้อนสอนและย้อนหลังก็ได้นะคะ เห็ดละโงกออกโคกบ้านโนน พี่น้องเอ้ย นาน ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดย้อนหลัง ไปดูย้อนหลังให้ยายหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย thank you หลายเด้อ ขอบคุณหลาย ขอบคุณหลายๆ นะคะ